ห้ามจูบสามีฉัน
เฮ้ยมีใบทะเบียนสมรสด้วยว่ะ
เทนอธิบายมา
ซีฟังพี่อธิบายก่อนนะคือพี่กับมะนาวเนี่ยเราไม่ได้รู้สึกอะไรต่อกันแล้วแล้วอีกอย่างเนี่ยมะนาวเนี่ยวันๆมันก็อยู่แต่บ้านไม่ทำอะไรเลย ซีผู้หญิงที่พี่รักเนี่ยมีแค่ซีคนเดียวนะเพราะว่าซีเป็นผู้หญิงที่พึ่งพาได้
พี่ลืมไปแล้วเหรอว่าก่อนที่หนูจะออกจากงานหนูเป็นหัวหน้าพี่มาก่อน
มะนาว หนูจะใส่กระโปรงสั้นทำไมคะจะเอาไปให้ใครดูพี่ห่วงนะรู้ไหมและอีกอย่างเนี่ยหนูกำลังตั้งครรภ์อยู่ด้วยนะ
เอ้าทำไมอ่ะพี่เทนคนกำลังตั้งท้องจะแต่งตัวสวยๆบ้างไม่ได้เลยเหรอ อ้าวแต่นี่มันของบนโต๊ะทำงานหนูนี่
มะนาวพี่ว่าหนูไม่ต้องไปทำงานดีกว่านะเดี๋ยวต่อจากนี้ไปเนี่ยพี่จะเป็นคนดูแลหนูเอง
พี่เทนแล้วทำไมพี่ไม่บอกหนูก่อนอ่ะ
โอ้มะนาวใจเย็นก่อนสิคะนี่มะนาวหนูลองคิดดูนะถ้าเทียบกับบริษัทเนี่ยเขาต้องการพนักงานใช่ไหมก็เหมือนกับลูกของเราที่เขาต้องการแม่ไงพี่ว่าหนูเนี่ยอยู่บ้านเลี้ยงลูกดีกว่านะ
พี่บังคับให้หนูลาออกจากงานเพื่อขึ้นมาทำตำแหน่งของหนู
ว่าไงนะคะ
พี่แต่งงานมีลูกแล้วไม่ใช่เหรอคะ ทำไมไม่รีบกลับบ้านไปหาลูกหาเมียอีกอะ
ในตอนที่หาข้ออ้างว่าทำงานแล้วไม่ยอมกลับบ้านเคยคิดบ้างไหมว่าลูกก็ต้องการพ่อเหมือนกัน แต่ยังไงเขาก็เป็นพ่อของลูกอยู่ดี
ที่รักขอบคุณนะ รักซีนะคะ
จริงๆแล้วกล่องนี้มันไม่ใช่ของฉัน เขาจะส่งไปให้เมียน้อยของเขานี่เอง
เลิกเสแสร้งได้ละตั้งแต่ที่แกเลือกที่จะเป็นแม่บ้านเนี่ยแกก็แพ้ให้ฉันแล้ว เฮนเลือกแต่งงานกับฉันก็แปลว่าเขาเป็นสามีฉันนอกจากทะเบียนสมรสแล้วเนี่ยแกมีอะไรที่เหนือกว่าฉันหรอไม่มีเลย พี่เทนไปเอาใบหย่ามาให้มันเซ็นซะ ฉันไม่อยากเป็นเมียน้อยใคร
นี่มะนาวเธออยากได้สิทธิ์การเลี้ยงลูกมากใช่ปะ ก็ได้ ฉันให้
พี่เทน ลูกเราเพิ่งอายุ4 ขวบเองนะพี่ทนดูลูกไม่มีพ่อได้เหรอ
แล้วใครใช้ให้แกคลอดลูกผู้หญิงให้ฉันนะ และอีกอย่างตอนนี้เนี่ยแกก็เป็นแค่แม่บ้านไม่มีรายได้อะไรเลยไม่ว่าศาลจะตัดสินยังไงเนี่ยลูกมันก็เป็นของฉันอยู่วันยังค่ำแล้วตอนนี้ฉันก็ให้แกไปแล้วเนี่ยยังไม่พอใจอีกเหรอ
ได้การเลี้ยงลูกก็ต้องใช้เงินงั้นฉันขอแบ่งทรัพย์สมบัติทั้งหมดครึ่งหนึ่ง
แต่ฉันเป็นคนเลี้ยงดูแกมานะเว้ยแกมีสิทธิ์อะไรมาเรียกร้องกับฉันด้วยเหรอ
ยังคุยไม่เสร็จอีกเหรอเงินแค่นี้จะอะไรนักหนาถ้ามันอยากได้เนี่ยให้มันไปทั้งหมดฉันไม่อยากให้คนอื่นมองว่าฉันเป็นเมียน้อยที่ขาด
โอเคค่ะ อีนางหน้าเนี่ยมันก็เปลี่ยนนามสกุลไปแล้ว ทีนี้พี่กับมันเนี่ยก็ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันอีก
เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยแล้วค่ะ ซีพี่จะรักแค่ซีคนเดียวตลอดไปนะ
หรอคะ รักแค่ซีเหรอคะ รักซีมากจนถึง ใช้ชื่อและนามสกุลซีในการยักยอกเงินที่บริษัทหรือไงฮะ
ซีเราสองคนแต่งงานกันแล้วนะและอีกอย่างเนี่ยพี่ก็ยืมเงินไปแค่ไม่กี่บาทมันก็ไม่มีอะไรป่ะ
หรองั้นมึงก็ลองไปนอนในตารางได้เลย
มีเอกสาร2อย่างนี้แล้วสิทธิ์การเลี้ยงลูกและทรัพย์สมบัติทั้งหมดก็ต้องตกเป็นของฉันแล้วสินะ
นี่อย่าบอกนะว่าแกสองคนรู้จักกันเหรอ
ใช่แล้วก็ต้องขอบคุณสำหรับของขวัญที่แกส่งมาให้ฉันด้วยนะ
ซีมันคือลูกสาวบอสของบริษัทฉันถ้าหลอกมันได้เนี่ยบริษัทของมันก็จะตกเป็นของฉันอีกทั้งเงินบริษัทของมันเนี่ยก็จะตกเป็นของเราอีกด้วยนะ พี่เตรียมของมาเซอร์ไพรส์หนูด้วยนะตุ๊กตาอัดเสียงไงคะ ชอบไหม
ชอบค่ะ
งั้นเดี๋ยวพี่ขอตัวไปห้องน้ำก่อนนะ
เธอก็เป็นแค่เมียน้อยถ้ามันแต่งงานกับเธอแล้ว ระวังทรัพย์สินของเธอด้วยล่ะ
ที่รักคะ เป็นไรอ่ะเซอร์ไพรส์เหรอ
เซอร์ไพรส์มากเลยค่ะ
ยักยอกเงินบริษัท แอบซ่อนเงินไว้คนเดียว แต่งงานแอบมีเมียน้อย ตอนนี้หลักฐานก็ครบหมดแล้ว
ฉันช่วยเธอหย่ากับมันได้นะ
แต่ต้องให้มันยอมรับเอง ฉันไม่ยอมเสียสิทธิ์ในการเลี้ยงดูลูกหรอกนะ
เธอแสดงละครเก่งปะ
เอกสารทุกอย่างเรียบร้อยดีนะครับ ไม่มีปัญหา
มะนาวซีคือ ขอร้องแล้วให้โอกาสฉันอีกครั้งหนึ่งนะ
ผู้ชายแบบมึงเนี่ย ก็ต้องโดนแบบนี้แหละ
เดี๋ยวก่อนดิมะนาวซี ฟังไปก่อนดิมะนาวซี
ทิ้งขยะในมือเพื่อโอบกอดตัวเองให้ดีขึ้น รักตัวเองให้มากๆค่ะ ใช้ชีวิตคนเดียวให้โลกสดใส เป็นคนพิเศษในชีวิตของตัวเอง